สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้แอดจะพามาแอบดูเด็กๆน้องๆแมงดานากันนะครับผม ว่าเขาอยู่กันยังไงกลางคืนนะครับ บางคนสงสัยถามว่าหน้าหนาวแอดเลี้ยงยังไงไม่ให้ตาย นะครับ เลี้ยงยังไงทำอุณหภูมิให้เขายังไงนะครับแอดก็จะมีที่หลบให้เขาเยอะๆนะครับให้เขาได้มีที่ไต่ขึ้นนะครับปรับอุณหภูมิของเขาได้เอง นะครับมาดูกันเลยนะครับผม นะฮะ ก็มาดูกันนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้คือไม่ใช่บ่อจำลองนะอันนี้คือบ่อเลี้ยงจริงๆเลย นะครับผมต้องค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวเหยียบเขา ครับ นะครับผม ค่อยๆเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ใช่นะครับน้ำไม่ต้องเยอะนะครับ น้ำก็ใส่10 เซน15 เซน20 เซนไม่เกินนี้นะครับ แล้วแต่บ่อกว้างไม่กว้างนะครับถ้าบ่อกว้างๆหน่อยก็ใส่สัก20 เซนได้นะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำก็15 เซนก็ประมาณนี้ฮะ
ต้นไม้อยู่แต่ ตาย
มันเปล่ามันจะเหมือนกับแมงจีนูน
นู่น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 อยู่ในต้นไม้อ่ะไม่ใช่
<laughs> อยู่อย่างนี้ นะครับ อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนนะเป็นก้อนเป็นกลุ่มนะครับรักกันไว้ดิ นะครับ <laughs> ครับ นะครับ อันนี้คือรุ่นพ่อแม่พันธุ์รุ่นพร้อมวางไข่นะครับอันนี้เลี้ยงไว้เองนะครับไม่ได้จับขายนะครับรุ่นนี้ นะครับขุนไว้ทำสายต่อ ครับ เขาอยู่กันอย่างนี้ครับหนาวๆเนี่ยอากาศเย็นๆนะตอนเนี้ย อากาศก็อยู่ประมาณ17 องศานะครับ อยู่กันอย่างนี้เลยกลางคืนแมงดา อยู่ดีเนาะอาหารเขา อาหารเพียงพอนะเห็นอย่างนี้อาหารเพียงพอ ผมก็ปล่อยกุ้งฝอย ก็ปล่อยพวกปลาเล็กอะครับ พวกปลาซิวพวกปลา นั่นนะครับกุ้งฝอยตัวเป็นๆซื้อตามตลาดมาปล่อยทีละโล2 โลปล่อยทิ้งไว้ ครับ โอเคครับ สอบถามข้อมูลการเลี้ยงสงสัยอะไรก็ทักแชทเข้ามานะครับ หรือสอบถามพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถามกันเข้ามาได้นะครับผม อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์หม้อ นะครับ แมงดานาฟาร์มแท้ 100% นะครับ รุ่นพร้อมที่จะวางไข่ นะครับ พร้อมให้วิธีและสอนเลี้ยงเทคนิคทุกขั้นตอนนะครับ ตามลำดับนะครับผม ท่านใดสนใจก็ ทักแชทเข้ามาหรือโทรสอบถามได้ครับ จะปักเบอร์โทรจะ ติดลิงก์เบอร์โทรไว้ที่ข้างบนนะฮะ นะครับผม ยังไงก็โทรมาสอบถามได้แล้วก็ทักแชทมาได้ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ